สวัสดีครับ CHiiBii คุมะครับ เข้าสู่ช่วงไดอารี่อีกแล้ว ซึ่งไม่รู้ว่าจะอัดไปทำไมนะฮะ วันนี้ ตอนนี้อยู่ที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้า <laughs> กับภารกิจใหม่ที่วันนี้เราจะไปหาของขวัญปีใหม่ให้คุณพ่อกับคุณแม่นะครับ ตอนนี้วางแผนว่าจะเอาเป็นเซ็นทรัล gift card เพราะว่าเลือกของแล้วกลัวไม่ถูกใจ เพราะว่ามีประสบการณ์การโดนโหวตมาแล้ว ก็เลยว่าจะเอาเซ็นทรัล gift card นี่แหละง่ายดี แต่ว่าตอนนี้เราไม่รู้ว่าเคาน์เตอร์ที่ซื้ออยู่ตรงไหน <laughs> เดี๋ยวต้องเดินหาก่อน เพราะฉะนั้น mission วันนี้เดี๋ยวจะมีหาเซ็นทรัล gift card แล้วก็หากล่องใส่ด้วย ซึ่งไม่รู้ว่ากล่องอาจจะซื้อที่นี่ได้หรือเปล่านะ เพราะว่าเรากลัวไปเจอไปเจออาจจะซื้อวันพรุ่งนี้แทนนะครับ โอเค ไปหาเคาน์เตอร์กันก่อนก็คือเดินจากชั้นสี่ลงไปชั้นหนึ่ง เพิ่งมานึกออกว่ามันน่าจะอยู่ชั้นห้า ความง่าว เจอแล้วในที่สุดก็เจอแล้ว เจอแล้ว เรียบร้อยแล้วจ้า ได้มาแล้ว นี่ แต่ว่าเดี๋ยวจะไปหากล่องของขวัญซะหน่อย อยากได้กล่องที่มันเป็นกิจลักษณะเลยเหมือนกล่องกระเป๋าเลยอย่างนั้นน่ะ เพราะว่ากล่องนี้จะใส่การ์ดให้พ่อกับแม่เสร็จปุ๊บอะจะขอกล่องกลับมา เพราะว่าจะเอามาใส่ของ อยากได้เอามาใส่ของไม่ใช่อะไรหรอก มันจะมีขายไหมเนี่ย อยากได้กล่องอะ เจอแล้วจ้า แต่ว่าบางอันอะมันอ่อนมากเลยอะอันเนี้ย อ่อนมาก แต่เนี้ยแข็งนะ แต่ว่าไม่รู้เท่าไหร่ ร้อยสี่สิบห้าบาท กำลังคิดว่าพรุ่งนี้จะไปดูที่ลอฟอีกดีไหมนะ คือบางอันมันก็อ่อนเกินอะ ไม่อยากได้อันที่มันอ่อนเกิน เพราะว่าเรากะว่าจะไว้ใส่ของด้วยไง อันนี้ก็แข็งดีนะ ร้อยแปดห้า เพราะว่าเดี๋ยวไปดูที่ลอฟก่อนแล้วกัน วิหนึ่งแถมหนึ่ง ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูที่ลอฟกัน ไปละ
Seventy-two hours later.
นี่ตอนนี้เรากลับมาจากลอฟแล้วนะครับ ไม่ได้ถ่ายตอนที่อยู่ในลอฟอะเพราะว่า คนเยอะเกิน แล้วก็พนักงานจ้องด้วย ไม่ได้ถ่าย แต่ว่าในสุดเราก็ได้กล่องมาแล้ว เป็นกล่องแบบนี้นะฮะ จริงๆแล้วว่ามีกล่องที่ดีกว่านี้อีก แล้วก็แข็งแรงกว่านี้ด้วย แต่ว่า ลายมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แล้วก็แบบขอบมันก็แบบถลอกปอกเปิกหมดแล้วอะเหลือแต่กล่องแบบบางๆแบบเนี้ย แต่ว่าก็โอเค ใส่ของได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะขอ เอากลับมาใส่ของ หรือถ้าเกิดพ่อแม่เขาอยากจะได้ก็เดี๋ยวให้เขาไปนะ นี่เดี๋ยวจะมาประกอบกันดีกว่า มาประกอบกันเลย เสร็จแล้วจ้า Final Look กล่องของขวัญของเรา ซึ่งมีบาร์โค้ดราคา ห้าสิบห้า บาทอยู่ด้วย นี่ราคา ราคา ห้าสิบห้า บาท ซึ่งไม่ลอกเพราะว่าเดี๋ยวพลาสติกมันเสีย นี่ประมาณนี้ โอเค
One eternity later.
แม่ แม่
ครับ
หันมาหน่อย หันมาหน่อย หันมาหน่อย
อะไรอยู่ ว่าไง
สวัสดีปีใหม่จ้ะ
มันดีฮะ เขาบอกว่าจะให้เป็นเรื่องนี้เหรอ
เออนั่นมัน ทำไมต้องมีด้วย
เอาเลยก็ลูกก็ให้ก็โอเคขอบขอบใจนะจ๊ะเงินกับทอง
อ่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง เอ่อ ประสบความสำเร็จ เงินเดือนขึ้นสักสิบเอ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์
ดูอย่างเงินเดือนขึ้นเยอะ
สาธุ
สุขภาพแข็งแรง
เก้าโมงเก้าโมงอีกเจ็ดนาทีอีกสิบเจ็ดนาที
ๆเออรักลูกนะ
ขอ
คืออะไรอ่ะ
ขอกล่องด้วยนะ
ไม่บอกฮะ
ขอกล่องด้วยนะ
ว่าแล้ว ว่าแล้วว่าแล้ว
กล่องนี้อุตส่าห์ไปซื้อถึงนู่นเลยนะ
รู้แล้ว
ถึงลอฟเลยนะ
กิฟต์บ็อก
เออ L O F T
ลอฟที่สยามดิส
ที่ไหนอ่ะ เหรอ
เนี่ยใช่
กิฟต์บ็อก
ขอกล่อง
อะไรของเซ็นทรัลเหรอเอ้ยไม่ใช่
กล่อง กล่องกล่อง